ครับพี่น้อง เฝ้าระวังซอยกันครับพี่น้อง ข่าวร้ายครับ มื้อเช้านี้หนองบัวลำภูดังอีก ชายคลั่งอายุ 57 โต 57 ปี คลั่งยาเสพติดว่าซั่นครับ ตามข่าวหน้าสื่อ ใช้ปืน อาวุธปืน ยิงคนตายสามคนแล้วว่าซั่นครับพี่น้อง ทางอำเภอศรีบุญเรือง ข่าวช่วงเช้ายังจับคนร้ายยังบ่ได้เด้อครับเด้อ เฝ้าระมัดระวัง คนทำสวนตรวจตราอยู่ประจำครับพี่ ญาติมาทางอำเภอสุวรรณคูหาครับ เป็นห่วงเป็นใยพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน เฝ้าระมัดระวังครับ อย่านั่งก้มหน้าเคลียร์เบิ่งแต่โทรศัพท์หลายครับพี่น้อง งวกหน้างวกหลัง งวกซ้ายงวกขวาครับพี่น้อง เฝ้าระวัง เฝ้าระวัง อันตรายครับพี่น้อง เจ้าหน้าที่ทำงานด่วนเด้อครับพี่น้อง อย่าปล่อยให้ไปมากกว่า